QC Circle ความหมาย QC Circle หรือกลุ่มควบคุมคุณภาพ เป็นกลุ่มพนักงานที่ร่วมกันโดยสมัครใจในสถานที่ทำงานเพื่อร่วมกันระบุ วิเคราะห์ และแก้ไขปัญหาที่เกี่ยวข้องกับคุณภาพและประสิทธิภาพของงานโดยใช้แนวคิดการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง และเครื่องมือต่างๆ ทางคุณภาพ ขั้นตอน 1. การกำหนดปัญหา กลุ่ม QC Circle จะเริ่มต้นด้วยการระบุปัญหาหรือข้อบกพร่องที่เกิดขึ้นในกระบวนการผลิตหรือการบริการ ซึ่งอาจเกิดจากประสบการณ์ของพนักงานหรือ ข้อเรียกร้องจากลูกค้า 2. การรวบรวมข้อมูล ในขั้นตอนนี้ ทีมงานจะเก็บข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับปัญหาที่พบ เช่น สถิติหรือข้อมูลการผลิตย้อนหลัง เพื่อให้เข้าใจถึงสาเหตุ ปัญหานั้นๆ 3. การวิเคราะห์ปัญหา ใช้เครื่องมือการวิเคราะห์หรือเครื่องมือ 5 Why เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงของปัญหา หรือข้อบกพร่อง 4. การหาทางแก้ไข เมื่อหาสาเหตุหลักของปัญหาได้แล้ว ทีมงานจะเริ่มคิดหาวิธีการแก้ไข โดยอาจใช้แนวทางการปรับปรุงกระบวนการ การฝึกอบรม หรือการเปลี่ยนแปลงวิธีการทำงานที่ทำให้เกิดข้อผิด
5. การทดลองและปรับปรุง นำวิธีการแก้ไขแนวคิดขึ้นไปทดลองใช้ในสถานการณ์จริงเพื่อดูผลลัพธ์ 6. การติดตามผลและป้องกันปัญหาซ้ำ หลังจากการแก้ไขปัญหาแล้ว ทีมงานจะต้องติดตามผลการปรับปรุงเพื่อดูว่าปัญหาหายไปหรือไม่ 7. การนำผลลัพธ์มาเผยแพร่ เมื่อมีปัญหาที่ถูกแก้และผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นแล้ว ทีมงานจะทำการนำเสนอผลงานการทำงานแก่พนักงานหรือผู้ บริหารในองค์กรเพื่อให้ทุกคนรับรู้และเรียนรู้จากการแก้ไขปัญหาดังกล่าว 8. การพัฒนาและการฝึกอบรม ทีม QC จะทำการฝึกอบรมหรือให้ความรู้แก่พนักงานในองค์กรเกี่ยวกับกระบวนการ QC Circle และ เครื่องมือที่ใช้วิเคราะห์ปัญหาเพื่อให้สามารถนำไปใช้ในสถานการณ์ต่างๆ การส่งเสริมความเข้าใจของ QC Circle นะครับ 1. การฝึกอบรมและการให้ความรู้ 2. การสร้างสภาพแวดล้อมที่ส่งเสริมการมีส่วนร่วม 3. การใช้กรณีศึกษาและตัวอย่างจากสถานการณ์จริง การสนับสนุนจากผู้บริหาร ผู้บริหารต้องเป็นตัวอย่างในการสนับสนุนการทำงานของ QC Circle โดยการสนับสนุนทั้งด้านทรัพยากรและการใช้เวลาในการทำงานร่วมกัน การกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนและการติดตามผล ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนการปรับปรุงเช่น ลดปัญหาการผลิตผิดพลาด 10%ภายใน 3 เดือน หรือเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน 15%โดยใช้เครื่องมือที่เหมาะสม การสร้างระบบแลกเปลี่ยนความรู้ การประชุมหรือ เวิร์กช็อปที่พนักงานจากหลายแผนกสามารถร่วมแชร์ความรู้ QC Circle ของแต่ละกลุ่มได้ การแชร์ความสำเร็จในการแก้ไขปัญหาผ่าน QC Circle จะช่วยกระตุ้นให้พนักงานอื่นๆเข้าใจปรับปรุงคุณภาพและสามารถนำไปใช้ในบริการของตนเอง การให้รางวัลและการยอมรับ ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของทีม QC Circle โดยการให้รางวัลหรือการยอมรับความสำเร็จ เช่น การจัดพิธีรางวัลหรือการประกาศเกียรติคุณให้กับผู้ที่ได้รับรางวัล ตัวอย่างการประยุกต์ใช้อย่างแท้จริงตัวอย่างที่ 1 การผลิตปัญหาการผลิตที่ไม่ตรงตามสเปค ปัญหาผลิตภัณฑ์ที่ออกมาสายผลิตมักจะมีข้อบกพร่อง การใช้ QC Circle ใช้เครื่องมือจุดๆๆอ่านไม่ออกครับอาจารย์ เพื่อวิเคราะห์สาเหตุ พบว่าปัญหาเกิดขึ้นจากการตั้งค่าของเครื่องจักรที่ไม่แน่ การฝึกอบรมพนักงานใหม่ แก้ไข ปรับปรุงขั้นตอนการตั้งค่าเครื่องจักรและการจัดฝึกอบรมเพิ่มเติมให้พนักงาน มีผลลัพธ์ผลิตภัณฑ์ผลิตออกมาคุณภาพสูงขึ้น และข้อบกพร่องลดน้อยลง 30% QC Circle โดยครอบคลุม 1. ตั้งเป้าหมาย การตั้งเป้าหมายชัดเจนสามารถวัดผลได้จากขั้นตอนแรกสำคัญในกระบวนการ QC Circle 2. การทำงานร่วมกัน QC Circle เน้นการทำงานร่วมกันของพนักงานในทีม โดยสมาชิกทุกคนมีส่วนร่วมในการระบุปัญหาและเสนอแนวทางการแก้ไข 3. การใช้เครื่องมือ ใช้ในการวิเคราะห์หาสาเหตุปัญหาโดยแยกเป็นหมวดหมู่ต่างๆ เช่น คน เครื่องจักร กระบวนการ เป็นต้น วัฒนธรรมองค์กร การสร้างวัฒนธรรมปรับปรุงอย่างต่อเนื่องในองค์กรเป็นสิ่งสำคัญสำหรับความสำเร็จของ QC Circle 5. ผลลัพธ์การปรับปรุงคุณภาพ การใช้ QC Circle มักไปสู่การปรับปรุงคุณภาพของผลิตภัณฑ์หรือบริการ เช่น การลดข้อผิดพลาดในการผลิตหรือการเพิ่มความพึงพอใจของลูกค้า QC Circle ในอุตสาหกรรมอาหาร QC Circle ในอุตสาหกรรมอาหารมีบทบาทสำคัญในการปรับปรุงคุณภาพและผลิตภัณฑ์และกระบวนการผลิต เพื่อให้ผลิตภัณฑ์ที่ส่งถึงมือผู้บริโภคปลอดภัยและมาตรฐานสูง ขั้นตอนของ QC Circle ในอุตสาหกรรม 1 ตั้งเป้าหมาย ทีมของ QC Circle จะกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนและสามารถวัดได้ เช่น ลดข้อเสียจากกระบวนการผลิต ปรับปรุงคุณภาพรสชาติของผลิตภัณฑ์ 2. การทำงานร่วมกัน ทีม QC Circle ประกอบด้วยพนักงานจากหลาย ๆ ฝ่ายที่เกี่ยวข้อง เช่น ฝ่ายผลิต ฝ่ายควบคุมคุณภาพ ฝ่ายบรรจุ และฝ่ายจัดส่ง
3 เครื่องมือที่ใช้ ใช้ในการระบุสาเหตุหลักของปัญหาที่เกิดขึ้นในกระบวนการผลิต เช่น การปนเปื้อนของเชื้อโรคในอาหาร หรือการเสื่อมคุณภาพของผลิตภัณฑ์ ใช้ในการแสดงปัญหาที่สำคัญที่สุดจากทั้งหมดโดยใช้หลัก 80-20 เพื่อแก้ไขปัญหาที่มีผลกระทบมากที่สุด ใช้ในการตรวจสอบและติดตามคุณภาพผลิตภัณฑ์ เช่น การควบคุมอุณหภูมิในกระบวนการผลิตอาหาร 4. วัฒนธรรมองค์กร การสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่สนับสนุนการปรับปรุงคุณภาพเป็นสิ่งสำคัญ พนักงานในองค์กรต้องใช้การส่งเสริมให้มีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาและแสดงความคิดเห็นอย่างเปิดเผย 5. ผลลัพธ์ ปรับปรุงคุณภาพผลิตภัณฑ์ QC Circle ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในกระบวนการผลิตและปรับปรุงคุณภาพของอาหาร เช่น การลดการปนเปื้อนในผลิตภัณฑ์ การรักษารสชาติที่สม่ำเสมอ ลดของเสีย เพิ่มความพึงพอใจลูกค้า สรุป QC Circle ในอุตสาหกรรมอาหาร QC Circle คือกลุ่มพนักงานที่ทำงานร่วมกันเพื่อระบุปัญหาในกระบวนการผลิตอาหาร วิเคราะห์สาเหตุและเสนอแนวทางแก้ไขเพื่อปรับปรุงคุณภาพผลิตภัณฑ์และกระบวนการผลิตอย่างต่อเนื่อง โดยมีขั้นตอนดังนี้ 1. ตั้งเป้าหมาย 2. ทำงานร่วมกัน 3. เครื่องมือที่ใช้ 4. วัฒนธรรมองค์กร 5. ผลลัพธ์ กรณีศึกษา QC Circle ในอุตสาหกรรมอาหาร กรณีที่ 1 ลดการปนเปื้อนในกระบวนการผลิต ปัญหา มีการปนเปื้อนของเชื้อโรคในอาหารบางล็อตที่ผลิตซึ่งต้องเรียกคืนสินค้า กระบวนการของ QC Circle 1. ตั้งเป้าหมายลดการปนเปื้อนในผลิตภัณฑ์ 2. ทำงานร่วมกัน ทีมจากฝ่ายผลิตตรวจสอบคุณภาพและบรรจุภัณฑ์ร่วมมือกัน 3. เครื่องมือที่ใช้ พบว่าปัญหามาจากกระบวนการทำความสะอาดเครื่องจักรที่ไม่พอเพียง 4. แก้ไขปรับปรุงกระบวนการทำความสะอาดและตรวจสอบเครื่องจักรให้สะอาดมากขึ้น 5. ผลลัพธ์การปนเปื้อน 70% ผลิตภัณฑ์ปลอดภัยและไม่มีการเรียกคืนสินค้า